รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับเราได้ยินเคสนี้นะครับเคสนี้ขอมาเราจำเป็นต้องรีบมาที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี เชื่อไหมครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นักเขียนนิยายเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเขียนเรื่องราวแบบนี้เป็นความบังเอิญหรือว่าความโชคร้าย เราไปให้กำลังใจและติดตามกันครับ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
เชิญครับ
เป็นเรื่องบังเอิญหรือเวรกรรม คือสิ่งที่คุณพิมระหงคิดวนไปวนมากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
ทีแรกเลยก็คือแม่ค่ะ ป่วย ติดเตียงเนื่องมาจากเป็นอัมพาตครึ่งซีกจากใต้ราวนมลงไปสิบสามปีค่ะ ต่อมาก็คือพี่ชาย เส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพาตครึ่งซีกอะค่ะก็เสียชีวิตต่อมาอีกประมาณสามปี พี่สาวคนโตที่ชื่อกัญชพรนะคะไปหาหมอหมอบอกว่าเขาเป็นกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาท หลังจากพี่สาวกัญชพรติดเตียง พี่สาวปราณีนะคะเขาก็คือเขาเป็นพาร์กินสันเป็นเป็นมาอยู่แล้วอะค่ะแต่ทีนี้มันคือตอนนั้นเขายังช่วยเหลือตัวเองได้ต่อมาก็คือเดินไม่ได้แล้วก็เมื่อกลางปีที่แล้วน้องชายอะค่ะอยู่ดีๆตื่นมาเขาก็คือ พูดไม่ได้ เดินไม่มีแรงต้องพยุงเดิน ก็กินยากันรักษากันกายภาพ ก็คือตอนนี้ก็ยังพูดไม่ชัดเดินเดินก็ยังไม่ไม่สะดวกแต่คืออาการว่าดีขึ้นเขายังช่วยเหลือตัวเองได้
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณพิมระหง แน่นอนว่ากว่าจะผ่านแต่ละช่วงเวลาได้ไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะในเวลานี้ต้องดูแลคนป่วยถึงสามคนทำให้ไม่สามารถไปทำงานที่ไหนได้เลย
พิมพ์ก็ต้องดูแลคนเดียว ดูแลคนเดียวเพราะว่าแล้วก็ก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานอย่างอื่นได้ เพราะว่า คนป่วยติดเตียงเนี่ยเราต้อง พลิกตัวเขาใช่ไหมคะถ้าไม่พลิกคือถ้าไม่ดูแลอย่างดีเขาก็จะเป็นแผลกดทับจริงๆอ่ะเขาจะไม่ดูก็ได้แต่พิมพ์เขาทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาอ่ะแบบเป็นคนจิตใจดีมาก
นี่คือเหตุผลที่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังรีบเดินทางมาเพื่อเป็นกำลังใจและต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของคุณพิมระหง ไปให้กำลังใจพวกเขาด้วยกันช่วงหน้าครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณพิมระหง เมื่อสมาชิกภายในบ้านหกคนล้มป่วยเหลือสามคนที่คุณพิมระหงต้องดูแลเพียงลำพัง วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังจึงเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อมาช่วยเหลือครอบครัวนี้กันครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
อืม อันนี้
อันนี้กัญชพรค่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรกับเรา
เป็นพี่สาวค่ะ
คนนี้พี่สาว
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะคนโตที่เจาะคอ คนนี้เป็นปราณีพิมพลาค่ะ
แล้วนี้
เขาจะเป็นคนนี้เป็นพาร์กินสัน
อันนี้ อันนี้เป็นน้อง
เป็นน้องสาวของคนนี้
แล้วเราเป็น
เป็นน้องสาวของสองคนนี้อีกทีหนึ่ง
คน
ค่ะ
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนว่ายังไงคุยตรงไหน
ค่ะ
เอ่ออยากให้คุณพิมพ์ระหงลองเล่า อะไรที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา
คนป่วยคนแรกก็คือแม่ค่ะ
เป็นอะไรป่วย
เอ่อ พยาธิตัวจี๊ดวิ่งผ่านไขสันหลัง ค่ะ แล้วทีนี้มันไปตัดเส้นประสาท
มี
แล้วก็เลยแม่ก็เลยเหมือนกับ เดินไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้คุณแม่ไปไหน
เสียหมดแล้วค่ะ
แล้วคุณพ่อ
เสียแล้วค่ะ เอ่อ มะเร็งในปอด
แล้วคนที่สองต่อมา
คนที่สองต่อมาก็คือพี่ชายเส้นเลือดในสมองแตก เป็นอัมพาตติดเตียง
คนที่สาม
คนที่สามอีกต่อมาอีกประมาณเกือบสามปีก็คือพี่สาวคนนี้ค่ะ เขาอ่อนแรง หมอก็บอกว่าเขาเป็นอะไรนะ กระดูกสันหลัง ทับเส้นประสาท ติดเตียงมาปีที่เจ็ดแล้วค่ะ คนต่อมาก็คือคนนี้ค่ะ คนนี้ก็ดูแลช่วยพี่สาวอยู่
คนนี้
และทีนี้พักหลังมาก็คือเดินเดินเดินก็ไม่สะดวกแล้วค่ะ
มีน้องชายอีกไหม
เขาอยู่ดีตื่นมาก็คือ พูดไม่ได้ ไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ไป เริ่มทำกายภาพให้เขาออกเดิน
อ๋อ
พาเขาเดิน เอา walker มาให้เดิน
สรุปแล้วว่าเนี่ยทั้งหมดในครอบครัวเนี่ย คือป่วยกับทั้งหมดเอาแล้ว คุณพิมพ์ระหงอ่ะ
เป็นไมเกรน ต้องไปหาหมอทุกสามเดือนต้องมียา
พอเกี่ยวกับที่ดูแลนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ มัน มัน มันเหนื่อยมาก
ได้เงินอะไรจากมาจากไหนที่
รายได้ฮะ
เออ
รายได้ก็คือขายสบู่ ตอนแรกอะ
อืม
ที่แรกก็ไปทำร้านกาแฟ แต่ทีนี้มัน ตื่นเช้ามาถึงตีห้ามาทำดูแลคนป่วยเก้าโมงเสร็จ ไปเปิดร้านกาแฟลูกค้าหนีหมดละ เที่ยงก็มาป้อนนม
อ๋อมันต้องมาดูแลคนป่วย
ใช่ค่ะ ก็มันถึงแบบมันเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริง
คุณพิมพ์คิดว่ามันเป็นอะไรกับชีวิตเรากับครอบครัวเราคุณคิดว่ามันเป็นอะไร
ๆมันมันพูดตรงๆ มัน มันเหมือนโดนสาปอะนะคะ มันก็คือ ไม่เข้าใจว่า แม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็ คือมัน มันมาเรื่อยๆอ่ะ
ก็ประดังกันมาเลย
ใช่ค่ะแล้วตัวเองก็คนเดียวอ่ะมันไม่ไหว ไม่สบายก็ต้องทำ เราก็ท่องไว้เสมอว่านี่มันคือหน้าที่ของเรา เขาเป็นพี่สาวสมัยเด็กๆอ่ะบ้านก็คือต้นทุนต่ำจนน่ะนะคะพ่อแม่ก็คือทำไร่ทำนา ทีนี้ก็พี่สาวคนนี้เขาก็ไปทำงานกรุงเทพ
อืม
ทำความสะอาดห้องน้ำเงินเดือนสามร้อยบาทเองส่งให้น้องส่งให้บ้านครอบครัว
มันก็มีเหมือนกันดูแลเรามาอยู่เหมือนกัน
เขาดูแลเราค่ะ
เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราจะมอบเงินให้กับคุณพิมพ์ระหงไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับพร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สภาพเหตุการณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆของคุณพิมพ์ที่อยู่ณปัจจุบันนี้มันยากที่จะทำใจได้แต่เขายังยังยืนยืนหยัดที่จะช่วยเหลือสายเลือดของเขา
เพราะว่าเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนกับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เขาก็ต้องสละทุกอย่างแล้วล่ะถึงบอกว่าถ้าใจเขาไม่แกร่งพอหรือเข้มแข็งพอเนี่ยผมว่า น่าจะอยู่ยาก นะแต่ต้องยอมรับน้ำใจแล้วก็นับถือเขาหัวใจเขานี่แกร่งมาก
บุคคลอย่างนี้หา บุคคลอย่างนี้หายากมาก
ท่านผู้ชมครับ กว่าสิบปีนะครับ กับการเดินทางของเราสองคนกับรายการโฮป ประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามและให้กำลังใจเรามาตลอดครับ
เราสัญญานะครับว่าเราจะมุ่งมั่นเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมต่อไป วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณพิมระหงที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม
เขาเป็นพี่สาวเราก็ท่องไว้เสมอว่านี่มันคือหน้าที่ของเรา
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.